สวัสดีผู้ใช้งานทุกท่านนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่จะมาอธิบายถึงวิธีในการสร้างแบบทดสอบเข้าในรายวิชานะคะ เพื่อใช้สำหรับวัดผล พนักงานในแผนกหรือว่าวัดผล ผู้ที่เข้ามาเรียนในรายวิชาของเรานะคะ วิธีในการสร้างแบบทดสอบเนี่ยมีวิธีในการสร้างดังต่อไปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หากเราต้องการที่จะสร้างแบบทดสอบใช่ไหมคะ เราก็มองไปที่ Administration ตรงนี้นะคะ เมื่อเราคลิกที่ Question Bank ขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นหัวข้อต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับแบบทดสอบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบบทดสอบหรือการสร้างหมวดหมู่ของแบบทดสอบนะคะ หรือคลังข้อสอบนั่นเองค่ะ การนำเข้าไฟล์แบบทดสอบนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างจากภายนอกเข้ามาสู่รายวิชาของเราได้เช่นกันค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องวิธีในการสร้างแบบทดสอบในรายวิชากันนะคะ ว่าวิธีในการเพิ่มแบบทดสอบเนี่ย เขาทำกันยังไงค่ะ หากเราต้องการทำแบบทดสอบนะคะ ขึ้นมาในการวัดผลแล้วก็คลิกที่คำถามค่ะ เมื่อคลิกที่หัวข้อคำถามแล้วนะคะ ก็จะเจอ รายละเอียดการให้เลือก select a category นะคะ เป็นการเลือกหมวดหมู่ให้กับ แบบทดสอบที่เรากำลังจะสร้างขึ้นค่ะ หากเราไม่ต้องการให้แบบทดสอบอยู่ในหมวดหมู่ใดนะคะ ก็เลือกเป็นแบบค่า default ปกติค่ะ ก็คือจะอยู่ในรายวิชาที่เรากำลังจะสร้างนะคะ วิธีในการเพิ่มประเภทแบบทดสอบก็คลิกที่ create a new question นะคะ ก็จะปรากฏให้เราเลือกประเภทของแบบทดสอบในข้อนี้นะคะ เมื่อเราเลือกประเภทที่เราจะทำการสร้างแบบทดสอบได้แล้วนะคะ เราก็คลิกที่ปุ่มต่อไปค่ะ เพื่อไปกรอกรายละเอียดในการสร้างแบบทดสอบในขั้นถัดไปนะคะ คลิปวิดีโอในการ เพิ่ม แบบทดสอบมีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็โปรดติดตามชมในคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ